จะพาท่านผู้ชมมากราบพระประธานในอุโบสถวัดอรุณราชวราราม ทางเข้าจะเป็นยักษ์สอนตน สีเขียวคือทศกัณฐ์สีขาวคือสหัสเดชะ หลังจากนั้นจะผ่านซุ้มประตูทรงมหามงกุฎเป็นซุ้มประตูเฮง เวลาผ่านให้อธิษฐาน หลังจากนั้นพอเข้าอุโบสถไปไหว้พระประธาน ชื่อพระพุทธธรรมิกราชโลกธาตุดีลก พระพุทธรูปองค์นี้รัชกาลที่สองทรงปั้นพระพักตร์และหล่อช่วงลำตัวมาประกอบกัน ภายในอุโบสถนี้จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยงามมาก หลังจากนั้นเราจะพาท่านไปที่วิหารน้อยกราบพระจุฬามณี ซึ่งเป็นที่บรรจุของพระเกศาของพระพุทธเจ้าและพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า ขอความสำเร็จในอาชีพการงาน ขอความร่มเย็นเป็นสุขในครอบครัว และกราบท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ปกปักรักษาองค์พระจุฬามณีอยู่ อันมีท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์และท้าวเวสสุวรรณเราสามารถขอความสำเร็จในด้านการค้าโชคลาภเงินทองได้ด้วย แล้วมากราบแท่นพระบรรทมของรัชกาลที่สองเพื่อเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นเราจะพาท่านไปกราบหลวงพ่อลุ่งมงคลที่โบสถ์น้อย ขอความสำเร็จความร่มเย็นเป็นสุข แล้วกราบรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอให้ค้าขายชนะคู่แข่งขันทั้งปวง ไม่เป็นหนี้เป็นสิน การค้าเจริญก้าวหน้าร่ำรวยมั่นคง และหลังจากนั้นเราก็ไปลอดแท่นบรรทมของพระเจ้าตากสิน เพื่อกลับดวงจากร้ายกลายเป็นดี เสริมชะตาราศีโชควาสนาให้มีแต่โชคลาภเงินทองความสุขความเจริญตลอดไป